สวัสดีค่ะ อยู่กับเรา เหมือนเดิมค่ะ
ไอ้โทรศัพท์นี่มันจะดังหน่อยมันดัดตัดไป
อ่าวันนี้ชายตู เดินออกกำลังกายนะคะ วันนี้ โอ้วันนี้วันดีเด้พี่ตู วันนี้วันเสาร์
อุปกรณ์ไม่พร้อม
เสาร์ห้า
นี่อะไรจะกันในนาดนี้
วันดีเด้อวันนี้วันเสาร์ห้าเดือนห้า ใครอยากจะไปปลุกเสกพระอาจารย์ขบก ปลุกเสกได้เด้อ เซนเอ้ย วันนี้วันดีจ้า พี่ตูออกเดินนะคะวันนี้ ออกกำลังกาย
ไป
ยามสายสาย
เดินไปถึงนู่นแหละ เดี๋ยวก็กลับมาใหม่
ยามสายสายนะคะ ออกกำลังกาย
นี่เรื่องจากเช้าถึงเที่ยง
เดี๋ยวค่อยกลับมาอาบน้ำเดินเหนื่อยๆยืดเส้นยืดสายยืดลำไส้ พอเป็นที่สายที่สาม
โอ้น้ำมันแห้งเยอะอยู่ด้วยนี่เนาะ
เออน้ำมันแห้งก็คือ
น้ำสระนี่แห้งเยอะนะคะนี่โอ้ บรรยากาศยังดีเลย
ปูนี่ไม่ได้เอาอันนี้มา
มัน
ตัดกิ่งฝรั่งหน่อยปูเนี่ยมันขึ้นจะได้ห่อ
บรรยากาศ สายๆเฮ้ย
เนาะ
ลูกไว้ไปงั้นแหละไม่ได้กินดอก
ไม่ก็ห่อไว้ฮะเนาะถ้าไม่ห่อมันก็ไม่ใหญ่
พลังเขา
นี่มาตัดแต่งกิ่งมันให้มันโต
ไม่ได้น้ำด้วย เราเดินไกลๆ
เดินตามนะเดินตามคนหล่อ
เดินตามหลัง
ดูพี่ซุปตา
เสียตู
ตา ต้องมี ตากล้องเดินตามทีมงานเดินตาม
ลองปูพิการแล้วใช้งานไม่ได้
โอ้ดีแล้ว
อืม
ติดตามช่องนี้นะครับช่องนู้นพิการช่องนี้
ไม่เป็นไรหรอก อืม ติดตามช่องนี้ได้นะคะชายวา ชายวาของเรา ไม่เป็นไรหรอก ช่องตามันดังแล้ว ตา ไม่เป็นไรหรอกช่องตามันดังแล้ว
ติดตามช่องนี้ชัดแจ๋วนะครับ นี่ค่ะ อะไร อ่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวเจอกัน อี พีหน้านะคะ
โอ้หญ้าเขียว
ทีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
หญ้าเขียวเลยหญ้าเขียวเลย
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะแม่แม่กดติดตามให้ด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้กับเราได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ โอ้เราเดินไกลเลยพี่ตู้ทำไมเดินเร็วเถอะ พี่ตูเดินเร็วมากเลย โอ้ ไปที่เดิมบ่
เราข้างนอกเขาจะอยู่ข้างใน
ที่เก่าเวลาเดิมบ่ เส้นไม่ต้องไปหรอกเส้นเอ้ย มามา ผู้จัดการนี่ ผู้จัดการ ของเรา โอ้ หญ้าคือสวยแท้ โอ้ ชมทุ่งด้วยบอกพี่ตู
เดี๋ยวพากันปิดประตูให้หน่อยดื้อ เดี๋ยวตาจะเดินออกข้างนอก
ให้กำลังบุญปอนนาทีเองค่ะ
ไอ้จีของแกไอ้จีปานรับกันเลย เดี๋ยวไปรับมา
แล้วก็สต็อปวะมันได้สต็อปบอกกันสิ
ตาทานมัน ตอบไปจำอยู่ขโมยนู่น
ตรงไหน
มาจะดูให้
เนาะ
เดี๋ยวเข้าไปเปิดถ่ายอยู่นู่น ออกไปรออยู่นู่นเดินจบเลยพอดี ของตาใช้ไม่ได้เลยมันร้อนในมัน อืม
ป้าไม่กลัวแล้ว
อ่า
ไปยังไงโตปางงางเลยบ่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ปางงางเลยบ่
โอ้ย
อ่ะ
ใจบ่ได้น้ำมู
มาแล้วมาแล้วพี่ตู่
ไหลมาไหลมาผ่านมาก็หาย
อ่ะ
ก็บอกว่าช่องนั้นไม่ได้คุณภาพของช่องนี้มัน
ลงทุ่ง
โอ้โห
เริ่ม
ทำไมมันเป็นเช่นนี
เอามาดูช่องเราแล้วมาดูช่องเรา
้ทำไมมันเป็นเช่นนี้
อืม
ชัดชัดเจนชัดเจน กล้องใหม่ทำไมมันอันนั้นเร็วเถอะ
เดี๋ยวแต่ถ่ายวิดีโอมันยังไม่ได้เลยนู่นเป็นชอบ
อะไรเขาการันตีว่าไม่มีการโล้น
อุ้ยสภาพอากาศไปลูกไป ไป
โอ้
อืม
มุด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 
อ่า
ไป
เออ เออ
จะได้อาบน้ำ
เอาจุดตัวแต่กันเอาเนี่ย
โอ้โห
เออ
รู้รู้รู้ว่าอยากทักทายพี่ตู
เอาตัวนู้นกันเออ
เออเออ
ไม่ได้
อืม
เดี๋ยว แอบตรงที่ยอดให้แม่กองตัว
เราติดตามช่องนี้นะครับช่องนู้นมีปัญหานะครับช่องนู้นมี
จะเตา
ไม่
ปัญหา
ว่าวะ
ไม่เป็นไรช่องเขาดังแล้ว
พี่ตูพี่ตูเตะขาแล้ววะ
ช่องเขาดังแล้ว
เอ๊ะพูดตะกอนนะฮะ ดูดู
เนี่ยสิบเอ็ดเร็ว
ฮะ
ดูดู
เนี่ยสิบเอ็ด
ดูเอาวะดูเอาวะ
เอ๊ะเจ้าของจากันแน่เนี่ย
ปลาไว้ที่ว่าเจ็บคอเหรอ
ลากเรียนตอนไหนจ้ากันเนี่ย
อีแต่จะลาจ้าก็เอาจะลาจ้าก็
ยาย
หวาสูพี่ตูใหญ่เลยนะ
โอ้ถูถูถู
ขอสักประเดี๋ยวนะครับงานเข้างานเข้ามา
เออโอ้ยดูดูดูครับดูชายหวาของเรา
เอาขวาเอ้ยขวาเอ้ยไปทำอะไรนั่นน่ะโอ้คันตูดหรือเปล่า
โอ้โอ้ โอ้
โอ้โห
ย
เอาเอาดูสิไปถูเขาสิ
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนแว็ก
หลังจาก
เออ
เอา
ที่ล้วงมานานวันนี้ได้สัมผัส
ตูด
โอ้
โอ
เออได้สัมผัส้กันวันนี้ได้ได้ได้ถูถูพี่
วันนี้ได้สัมผัสแล้วนะครับ
อ่า
โอ
ตูเลยดู
ถูถูใหญ่เลยดูสิ
้ยอะไรจะ
ดู
โอ้ยโอ้
ขนาดเนี้ย
โอ้
โอ
โอ้
อ่าฮะอ่าฮะ
้เอ็นดูเอ็นดูโอ้โหรักรักพี่ตู
เย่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 รักกัน
อ่า
รัก
รักกัน
อ่า
พี่ตู
เออ โอ้ลมออกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ดูไปถูเขาใหญ่เลย โอ้ดูชัยวาของเราเอา
อ่าฮะ
โอ้โห
เอา
อ่าฮะ
พี่ตูก็ยืนให้น้อง
เอา
หวาทำอะไรหวา
ถู
เอา
ทำอะไร เฮ้ย หวาทำอะไร
พี่ตูก็ให้
โอ้โห
ให้วา
สูงเท่ากันแล้วใครเป็นพี่ใครเป็นน้องนี่ไอ้โ
โอ้ โอ้
เอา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 
โอ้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 
ยนั่นนั่น
เอา
พี่ตูพี่ตูขา
นั่นนั่นนั่น
เอา
หลังเด้อหวะ
เจอที่เด็ดเจอที่เด็ด
เอาเอา
เออ
เดี๋ยวที่เด็กพลาวแปลว
ไม่กลัวครับ
ยายโยนอนวาจาทางไหนนั่นนะ
นะฮะ
โอ้โห เอาวะไม่กลัวครับขาหลังพี่ตู
โดนแล้วพี่น้องเอ้ยโดนแล้ว
เออเราจะได้รู้นิสัยว่า
ก็ยังไม่เจ็บอีก
พี่ตูพี่ตูน่าจะไม่ชอบเด็กๆนะคะ
อืม
<laughs> ดูจากขาหลังแล้ว เพราะว่ารำคาญ รำคาญชายเขียด
ไป
อ่ะไป
นะคะ
ไปอาบน้ำ
อาบน้ำกัน
ไปไปอาบน้ำไปพี่ตู
อ่าไปอาบน้ำกันจ้าไปไปไป ลงห่วงจ้าฮะเนาะ
หวานั่นล่ะเอ้ยชอบกวนเขา
โอ้โหร้อนจ้านะครับ
ไปลูกไป
ต้องขอไปด้วยนะครับอาจจะมี
ไปไปอาบน้ำลูกไป
อ่าไปอาบ
เลือดไหล
ได้สดชื่น
น้ำ
อาจจะไม่ปกติ อาจจะดับมาตลอดทาง
เอ๊ะ เป็นยังไงล่ะครับเจอดินขาหลังเข้าไป ไม่กลัว
โอเคแล้ว
เอ๊ะ
โอเคแล้ว
กล้องเราทำไมมันมืดอย่างนี้
นี่นะครับผู้จัดการของเรา ก็ไม่ย่อท้อ ออกหน้า ไป โอ้
ดินขาหลังเลย
ไม่ย่อท้อเลย
อัมพามักจะไม่น่าเดตวีเถอะ
ฮะ
กล้องทำไมมันมืดมืดเถอะ
ตัวใหญ่แค่พวก พวกหน้าจอไว้
หน้าร่างกาย ไม่ก็โตโล
กดก็มืดเหมือนเดิม
ไปอาบน้ำแล้วเราเออแต่เสียไอ้กับร่าง
อืม
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้สมหวัง
จอมันดับ
จัดการไปทุกอย่าง
น้ำนะคะ
ครับโตลง
จะได้สดชื่น
อาบน้ำกันนะคะมามา
ก่อน เชือกออก นี่นะครับถ้ามายืนถูเสานี่จะมีของกินดีเลย
ดูตูดูบันท้ายนะคะดูบันท้าย
ดูสิจะไหวไหมนี่
บันท้ายอันกลมๆ
เออ
ของเขา
แดดก็อุ่นๆครับวันนี้ แดดพอดีพอดีเลยไม่ร้อนไม่หนาวอุ้่นๆพอดีเลย
โอ เสียงลมนะครับ
โอ้โห
เลย
เสียงอะไรเนี่ยระเบิด
เสียงลมออกแบบยาวๆเลยนะคะ
ระเบิดแก๊สออกมาแล้ว
ยาวๆเลย
แก๊สระเบิดออกมาแล้ว
รับรับลุงรับลุง
โอ้โหรับนะครับ สูงมากครับรับสูงมากไอ้ย่อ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  นี่เลย ดูเอาครับทุกคน
เย็ดมาเย็ดมา
ดึงดึงมา
เย็ด
เย้
โอ้โหมีกล้วย กินตรงนั้นด้วยนะคะ
วันนี้แดดแดดพอดีมาก ไม่หนาวไม่ร้อนไม่ จ้าพอดีพอดีเลย
อ๋อ
แดดอะไรช่างพอดีเหลือเกิน
พอดีจนหน้า
มาเพื่อนอะไรฮะทวีทาง ฮะ
เรียกว่าเออ ไอ้หน้าจอมันนั่นเฉยๆแต่มันยังถ่ายได้
นี่นาทีเราอยู่นี่
อ่าต่อไปก็จะได้อาบน้ำให้กับ พ่อมหาจำเริญของเรานะครับ
ผู้จัดการของเราก็วนนะครับ วิ่งอ้อมซ้ายอ้อมขวาอยู่นะคะ ทำงานไม่ให้บกพร่องต่อหน้าที่
อืม
ถ้ามีเวลากว่านี้เดี๋ยวจะพาออกเดินข้างนอกนะครับ เสร็จสงกรานต์นี่แหละ
อืม
ป้าป่าก็จะเฮนะครับช้างก็
พาเดินเที่ยว
ป้าป่าก็จะให้
จะทาย
ชมทุ่งบ้าง
ช้างก็จะอาบ
อืมช้างก็จะทาย
เข้าหมู่บ้านบ้าง
อืม
ขึ้นรถบ้าง
ป้าป่าก็จะไปเฮกับเขา
จะ สิบพอแล้วบอก
เพราะว่าวันข้างหน้าจะต้องไป
เติมไปกับ ขันชิมซิบ
ออกงานให้ได้
เออสิบแล้วไง
เดี๋ยวเเอาปล่อยดะยัง
สมหวังบอกว่า ไม่ต้องพูดมากอยู่ในใจแล้วว่างั้น
สิบแล้ว
นอนคุยกันทั้งคืนเมื่อคืนนี้ สมหวังบอกว่าชิวๆ ครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจเราด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ
อาบน้ำสงกรานต์พี่ตูนะคะ
เพื่อการ
วันนี้
ล้าง
แจ้ง
วันดี
น้ำ
เตือนในคลิป
พี่ตูออก
หน่อย
ใหม่ๆ
อาบน้ำ
อืม
ของเรา
วันนี้
วันนี้วันดี
นะคร
อ่า
ฤกษ์งาม
ับ
วันนี้วันดีนะคะเนาะ
ยามดี ฤกษ์งามยามดีพี่ตูเอา
อ่าเสียตู
โอ้โห
สายละ
เรื่องงามยามดีเสียตูของเรา
พี่ตูรอสายละ
วันนี้ช่างพอดีเหลือเกิน
ออกเดินนะคะออกเดินออกกำลังกายเนาะเสาห้าเด้อวันนี้เสาห้า
เสาห้านะคะวันนี้เสาห้าเขาว่าเสาห้า วันที่อะไรวันนี้
เสาห้าวันที่ วันที่สิบสาม
วันที่ สามทำไมเขาเสาห้า
ก็เสาห้ามันเสาห้าเดือนห้าไง เสาห้าเดือนห้า
โอ้มาเที่ยวนี้แมงขี้ช้างเต็มหัวเลย
อะไรมันขึ้นเหรอ
วันนี้มันขึ้นห้าค่ำวันเสาร์
ขึ้นห้าค่ำเดือนห้า
เออ
อืมพระอาจารย์บอกว่าวันดี
ใช่ พระอาจารย์บอกวันดีถ้าใครอยากจะ
วันนี้ใครอยากจะเอาอะไรไปปลุกซาอะไรนะ
วัตถุมงคลอยากไปปลุกเสกก็ไปเด้อตอนเย็นเราจะพาเน้นเบนปลุกเสก
วันนี้เขาจะพาเนนแบรนด์ เออทั้งคืน
ทั้งคืนจนสว่างเลยวันนี้
หลายอย่างนะครับวันนี้
พุทธาภิเษกเขาอะ
เพราะว่ามันไม่ได้มีง่าย
อืม ใช่
อืม
ๆหลายปีถึงจะมี
ใช่ทั้ง
อ่ะ
ครั้งหนึ่ง
ชีวิตบางคนเขาว่าเกิดมา ได้เจอ
ถ้าเป็นไปได้ก็จุดธูปจุดเทียน
อันนี้นาทีแล้วบำพามันแม่นให้ไหมมันให้เสียแบบเปิดมา
เอาธูปเอาเทียนมาแล้วก็ขันห้า
พอยังบอก
มาจุดแล้วก็
พอยังบอก
เป็นการกำจัดปัดเป่า
โอ้เสียบสิบเอ็ด
สิ่งชั่วร้ายที่อยู่
เด็ดแล้วปล่อยได้ยังเอ้ยอ่าได้อาบน้ำแล้ว
ออกให้หมด
ขาหลังอัน เบิ่มเทิม
อ่ะอาบน้ำ
ตูดเป็นตูด นี่ เอาถูไหมถูไหม อ้าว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 
อืม
เอาแล้วครับเริ่มจะว้าวุ่นแล้วนะ
เอาถูถูเลย
เออ
ครับเมื่อเจอเสียงรถแห่
ถูถูถู
เพลงรถแห่ก็มาเอ้า
อ่ะเพลงก็มาใกล้แล้ว
เอาถูเออ
ตอนนี้เสียตูของเราก็ออกจะว้าวุ่นว้าวุ่นหน่อยนะคะ
เริ่มจะว้าวุ่น เริ่มอยากว้า
ถูแล้วถูแล้วถูแล้ว
อ่าเสียตูของเราก็ออกจะว้าวุ่นอาบน้ำมีเสียงดนตรีด้วย อ่า
ถูแล้วนะคะถู
ก็เลยออกจะว้าวุ่นว้าวุ่นนะคะ
อาบน้ำรอๆอาบน้ำสงกรานต์
ครับ
โอ
ชำระสิ่งชั่วร้าย
สิบสามกับกันแล้วเนาะสามสิบสี่แล้วดูนพูดบ่
้
ออกให้หมดเด้
มา เออดูดู
อืม
อ
ดูนสิ
ดูสิบสี่สิบห้ากัน
พระเจ้าเรา
เนาะ
เทวดาปกปักรักษาคุ้มครองเด้
ที่เขาถ่ายคลิปสั้นนั่นนะ
อ
อืม
อ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแม่ๆ
ให้ ช้าง
เป็นกำลังใจ
เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ที่น่ารักนิสัย
ถูก็ถูแบบขี้เกียจนะเพราะว่ามีเสียง
ติดตามให้ด้วยนะคะ
เป็นที่นิยมชมชอบของทุกคนเด้อ
เพลงด้วย เอ้ยเอ้ย เสาดูเสาดูเสาไปเช็คเสาแล้ว
เป็นที่รักของสังคมเป็นที่นิยมของชาวบ้านเด้อ
อืม
ขีดขึ้นบนอีกลุง
ดูด้า
ที่ขึ้นบนอีก
ขีดข้างบนอีกลุง ขีดขึ้นข้างบนทางนี้นี่นะ เครื่องข้างโน้นร้อนนะครับเครื่องทางโน้นร้อนขีด
เอ๊ะ มั่ว สมหวัง
ผมหวังแกล้งตายอีกแล้วแกล้งปู่อีกแล้วทุกคนเลย
โทรศัพท์ร้อน
เครื่องเครื่องโทรศัพท์ปู่ร้อนก็เลยต้อง
ต้องเอาน้ำช่วยหน่อยให้มันจะได้เย็น
เอาน้ำช่วย
ๆน้ำช่วยจะได้เย็นๆนะคะ
เริ่มรอแล้วครับแค่โดนน้ำก็ตัวก็ดำเลยนะพี่ตู แทบจะไม่ต้องได้ถูเท่าไหร่ก็รอแล้วอ่ะ
ถู
ถูแล้วถูแล้วถูแล้ว
ถูแล้วถูแล้วถู
ไม่ถูเลยครับ
เฮ้ยไป
ชำระร่างกายชำระจิตใจให้ผู้รู้นะครับวันนี้
ถูไปถู
อ่ะถู
อ่ะถูแล้วถูแล้ว ที่ใครจะได้ออกเร็ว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 
นั่นละล่อ
ขอให้มีคนรักคนนิยมเยอะๆนะ
ตูดมั้ย
ตูดเป็นตูด
ถ่ายตูดหน่อยถ่ายตูดหน่อย
ตูดเป็นตูด
นี่ครับจับปึ๊ดเลยดูท้องสิ เหมือนกับมีลูกดิ้นอยู่ด้วยนะมีลูกดิ้นอยู่ในท้องอ่ะเห็นไหมสุดปาดสุดปาด
โอ้ดูขา
อู้อันตันมากเลย
อ่ะโอ้โอ้ได้ยินเสียงเพลงเต้นด้วย
มีเตะขา
เต้นรอแล้วเต้นรอเสียง
อ่ะ อ่ะ
มีเตะขาหลัง
เพลงแล้ว
โอ้ได้ยินเสียงเพลง
ขาเหลือง โอ้ยอุณหภูมิสูง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวสักหนึ่งสองสามสี่ห้าน่ะนี่
เครื่องกินลูกยังไง
ไอ้ทำไมฮะ
ฮะดู